เฮ้ สวัสดีตอนเช้าพี่ลูคัส พี่ลูคัสทำอะไรลูก ฟูฟู ดูอะไรนะ ดูการ์ตูน สวัสดีตอนเช้าค่ะ
We hebben een dinosauruspark.
Yeah, it hurt.
Maar is ook iets ouder, maar ook wel eens wel.
วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า ฝนยังไม่ตก แต่มีโอกาสที่ฝนจะตก เราจะไปพิพิธภัณฑ์ อวกาศกันนะคะ Euro Space Center ไม่รู้ว่าวันนี้เปิดหรือว่าปิดเนาะเช็คแล้วจากใน Google น่ะมันเปิด แต่ถ้าไปถึงแล้วมันปิดหรือว่าตั๋วเต็มเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยน กันไปที่อื่น เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง จะให้ดูหมู่บ้านของ แถวๆนี้เนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางภาคใต้ของ เบลเยียม เขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันเนาะที่นี่ พี่ลูคัสพร้อมไหม ไป Eurospace
Ja, jij fiets slapen.
โอ้ น้องนอนเหรอลูก โอ้ น้องนอน จริงหรือเปล่า น้องหลับไปเลยเหรอ โอ้
I belong, West Virginia, Pippy Toppy, Country Road. Or to the Five Senses Park.
ตรงนี้มันก็จะเป็นป่าๆเยอะหน่อยต้นไม้เยอะๆอ่ะ ต้นเหมือนต้นคริสต์มาสอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ มันจะมีเป็นเนินเขาเยอะกว่าทางเกตที่เราอยู่ ทางโค้งก็เยอะเหมือนเราขับรถอยู่บนภูเขา ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นภูเขากันจริงจังมากละ
In the winter
มีแต่ป่าสีเขียวหมดเลย
they don't take care of this road.
อืม
So it will be full of snow.
โอ้ It will be beautiful with snow this road.
Mm.
อีก10 นาทีเราก็จะถึงแล้วนะคะ เอ้ยมีโบสถ์เล็กๆด้วย
Maybe this is good for the
เฮ้ย
muscle. Huh?
Yeah, it's more also the color classic. Papa, if I say in Thai, you understand?
Ja hoor.
คุณพร้อมไหม What does it mean?
Eros.
คุณพร้อมไหม แปลว่าอะไรปะปะ
Nee, ik weet ik allemaal niet.
Nou ja ไม่เข้าใจ You need to learn more Thai ปะปะ
Jij moet Nederlands praten.
แล้วเราก็ขับรถกันมาใกล้จะถึง Euro Space Center กันแล้วนะคะ ขับต่อไปอีกนิดเดียวตรงนี้เป็นทางเข้าแล้ว ใหญ่มากนะ ใหญ่มากกว่าที่คิดไว้ โห เด็กๆเต็มเลย น่าจะมีโรงเรียนพานักเรียนมาทัศนศึกษา ตรงนี้มีจำลองจรวดด้วย ดูสิ อันนี้เป็นบริเวณข้างนอกนะ มาถึงแล้วค่ะ Euro Space Center เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ เป็นบริเวณที่ซื้อตั๋ว ราคาตั๋วก็จะอยู่ประมาณผู้ใหญ่คนละ 34 ยูโรค่ะ ส่วนเด็กที่ส่วนสูงไม่ถึง 110 เซนติเมตรก็เข้าฟรีนะคะ ตรงนี้เป็นแบบจำลองการเดิน Moonwalk นะคะ หรือว่าการเดินบนพระจันทร์ ให้เราสมมุติว่าตัวเราเป็นนักบินอวกาศเนาะ เราก็ออกไปนอกโลก ไปบนดวงจันทร์นะ แล้วเราก็มาต่อคิวก่อนนะ เพราะว่าเราอยากจะเล่นนะคะ เฮ้ย ถึงตาเราแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ต้องนั่งนะคะ เขาจะเลื่อนเก้าอี้ตัวเนี้ยให้มาถึงตรงที่ก้นของเรา แล้วเขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าตอนแรกเราจะต้องยกขาสูงๆก่อน แล้วพอหลังจากนั้นเราจะต้องเดินแบบค่อยๆเดินธรรมดา มันก็สนุกดีนะ มันเหมือนกับเราเล่น VR เกม ถ้าใครเคยเล่นแบบสวมแว่นแล้วเราก็จะเห็นแบบเป็นภาพจำลองในมิติต่างๆอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นเป็นว่าเราอยู่นอกโลกเนาะ เราก็จะเห็นเป็นพระจันทร์ เป็นดวงจันทร์เนาะ เราก็เดินอยู่ข้างบนนั้นอะไม่ใช่เดินดิ ลอยไปลอยมาอยู่ข้างบนนั้นอะ ก็สนุกดีค่ะ แนะนำแต่ว่าต่อคิวยาวไปนิดนึง
Wat doen mama? Dat weten we ook niet, hè? Maar wij staan aan de kant te wachten.
หลังจากที่คุณแม่เล่นไปแล้วนะคะ ก็ถึงตาคุณพ่อมาเล่นบ้าง ตรงนี้เป็นแบบจำลองของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ มันหมุนเร็วมากเลยอะ คริสเตียนบอกว่าข้างนอกมันเหมือนหมุนเร็ว แต่ว่าตามจริงข้างในไม่ได้รู้สึกหมุนเร็วขนาดนี้นะคะ สนุกไหมคุณพ่อ ลูคัสปะเดี๋ยวเราเอาหน้ากากเขียว เราเอาเจ้าหน้ากากเขียวไปใส่
Ga maar kijken.
Ja, wachten, wachten maar.
Waar komt ie?
Wachten maar.
Dat is waar.
นี่นอกนีอยู่ไหน
Waar is die van jou, mama?
อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ รอแป๊บหนึ่ง
Waar is die van jou?
รอแป๊บหนึ่งป้าปานิดโซลาดุน Waar is het nou? อยู่ไหนนะเจ้าหน้ากาก
Daar hebben we weer niks aan.
มาแล้วเจ้าหน้ากากเขียวของลูคัส Here's the Jupiter
Daar ook.
ดาวจูปิเตอร์
Mag ik daar ook?
Van Jupiter. Dat is een grote rode vlek.
Ja, mag ik daar?
เรียบร้อยแล้วนะคะ Euro Space Center ก็สนุกดี แต่ว่าสำหรับเด็กเล็กๆที่แบบว่าตัวประมาณไม่ถึง1เมตร10เซนเนี่ยยังเล่นอะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าลูคัสอะเขาสูงแค่1เมตรเขาก็เลยยังเล่นอะไรต่างๆไม่ได้ แต่ว่าพ่อได้เล่น1อย่างแม่ได้เล่น1อย่างค่ะ เด็กๆเยอะมาก เยอะมากกว่าที่คิดไว้ว่าจะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยมีใครหรือว่ามาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ตามจริงเหมือนเขามี school trip ก็คือแบบทางโรงเรียนพาเด็กๆมาทัศนศึกษาเต็มเลย ว่าก็
We hebben ook een jakkasje.
ตั๋วเราซื้อได้ที่หน้างานเลยนะคะ ไม่ต้องจองมาก็ได้ ตั๋วไม่เต็มนะก็สรุปว่า
Jawel toch.
Nee.
วันนี้ก็ เปิดด้วยนะ
Ik zie wel koeien.
เพราะตอนแรกที่เราอยู่ที่ที่พักอ่ะ
Nou.
เราพยายามจะจองตั๋วแต่มันจองไม่ได้ก็เลยหวั่นๆว่ามันอาจจะปิดหรือว่ามันอาจจะตั๋วเต็มแล้วเราเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ได้เข้านะคะ สนุกมากๆวันนี้
Hier links.
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขับรถกลับไปที่ที่พัก
Zag je het?
เพราะว่าฝนเริ่มตกลินๆละ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวเที่ยงที่
Nee.
Oei.
บ้านค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าตอนบ่ายเราจะทำอะไร ถ้า
Altijd toch.
ฝนตกอยู่เราก็อาจจะอยู่ที่บ้านกัน โลคะสนุกไหม ยะ สนุก แล้วก็หนูได้อะไรด้วยเป็นของขวัญจากป้าป้า หนูได้จรวด สองอันเลยเหรอ มีกี่อัน มีสองอันเหรอ ไหน
Arma.
ไหนขอดูหน่อย โชว์หน่อย ว้าว
Nou, volgende kaart.
ตอนนี้ฝนตกนะคะ เราก็เลยต้องเล่นเกมกันอยู่ที่บ้าน
Oké. Yes!
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะออกไปซื้อของมาทำกับข้าวกินที่บ้านกันเนาะวันนี้
1 tegen 5. 1 tegen een 1, dat betekent? Ze zijn even groot, dat betekent...
โอ้โหลูคัสพูด เสียงดัง
Eentje blind erop leggen. Lucas, blind erop leggen, doe maar. Zonder te kijken. Gewoon zo erop leggen. En nu eentje open. Nee!
เย้
Nee!
ใครชนะ
Wie is groter? Hoeveel is dat?
1, 2, 3, 4, 5.
Die van papa is maar.
1.
Ja, domoor. En nu heb je nog extra bij gekregen?
Doe maar.
Ah, nog een ener.
Doe maar.
En Lucas had nog een 4.
<laughs>
Een 3. Oké, tegen papa zijn 2. Nee! Oh, je hebt er 2 gepakt. Pak er maar eentje. Je hebt weer gewonnen. Ja, wie heeft er gewonnen?
Ik!
Ja, goed zo.
Ik heb een ei ook meegenomen.
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะซื้ออาหารไปเตรียมที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ออกไปกินที่ร้านอาหารนะวันนี้ แล้วเราก็มาช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวจะกลับไปเตรียมอาหารที่บ้านกันค่ะ
De auto is niet meer nat.
โอ้
Ik moet jouw jas ook schoonmaken.
โอ้ เมื่อกี้ไปซื้อของมานะคะ เย็นนี้เราจะทำกับข้าวกินที่บ้านเนาะ ก็ได้สลัดมา แล้วก็มีน้ำสลัดด้วย โชคดีที่เราขับรถแค่3ชั่วโมงก็ถึงบ้านเนาะ พวกน้ำสลัดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอากลับไปที่เกนด้วย แล้วเราก็ได้ไก่มาด้วยค่ะ ไก่บาร์บีคิว ไก่2น่องใหญ่ เอามาทานกับข้าวผัด แล้วก็ได้ไวน์มา1ขวด ไวน์ขาว จากที่ไหนนี่ จากที่ฝรั่งเศส เป็นไวน์ของฝรั่งเศส เย็นนี้จะทำกับข้าวทานเองที่บ้าน เรียกว่าทำก็ไม่ได้นะจริงๆแล้ว ซื้อมาใส่จานแล้วก็มาอุ่น
Aalschool, doe je dit.
Nee, nee.
มาม่าจะทำนมให้หนูนะ เนี่ยหนูเห็นยังลูก เห็นนมยัง เฮ้ยใกล้จะได้กินนมแล้วนะ
Tuin.
ใช่ ถูกต้อง นี่ข้างหลังบ้าน
Ja, dat is van ons.
ถูกต้องครับผม เดี๋ยวจะพาลูคัสไปเดินเล่นย่อยอาหาร สักแป๊บหนึ่งเนาะ ไปสักแป๊บหนึ่ง ไปเดินเล่นย่อยอาหารกัน เฮ้ย กินข้าวอิ่มมากเลย ลูคัสอิ่มไหม อิ่มไหมลูก
Ja.
ย่า อิ่มมากเลย ซื้อกับข้าวมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นย่อยอาหารกันหน่อย
Run, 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 run.
บ้านหลังนี้น่าอยู่มากเลย มีบริเวณ กว้าง
Nu hebben wij een baby.
เป็นบ้านหิน
Mama, nu hebben wij een baby. Ik ben nog niet mijn mond. En jij wist dat ik.
ลูกเล็กไว้กับพ่อนะ ให้พ่อดูแลลูก เราพาลูกคนโตออกมาเดินเล่น
Waar een geitje?
คุณพ่อเขาดูแลลูกไปก่อน ดูแลเลวี่ไปก่อน
Mama,
แล้วเราออกมาเดินเล่นกัน
kijk. Een grote brug.
ใกล้จะถึงแล้ว มาม่าจำได้ว่าตรงนั้นมีแพะอยู่2ตัว แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไงบ้านของแพะอะสนามเด็กเล่นของแพะเมื่อวานเนี้ย มีแพะอยู่2ตัว วันนี้ไม่มีแล้ว หายไปแล้ว เจ้าแพะสงสัยมันหนาวหรือเปล่า อ๋อ นั่นไง นู่น มันอยู่ในบ้าน เจ้าแพะอยู่ในบ้านจ้า อยู่นู่น นู่น บ้านนู่น
Mag ik daar in kijken?
มาม่าว่าเจ้าแพะน่าจะหนาวนะลูก หรือว่าเจ้าแพะกินข้าวอยู่หรือเปล่านะ สรุปว่าไม่เห็นแพะ ลูคัส ไม่เห็นแพะครับ เจ้าแพะกินข้าวอยู่ เห็นแพะไหม
Ja,
นั่นน่ะ นั่นไง
dat hij er niet bij.
ใช่ อยู่หลังต้นไม้นั้น1ตัว ตัวสีขาว วันนี้มันไม่ร้องเลยนะ
Ja.
เมื่อวานมันทำเสียงร้องอ่ะ มันทำเสียงร้องเหมือนเด็กเลยเมื่อวานน่ะ วันนี้สงสัยมันจะกินข้าว ตัวสีน้ำตาลกินข้าวอยู่
Mama, Kiki.
อยู่ๆลูคัสก็ปวดฉี่ขึ้นมา เราต้องกลับบ้านใช่ไหม ไปเข้าห้องน้ำไหนใครปวดฉี่ยกมือขึ้น ยกมือหน่อย
1, 2, 3.
อย่า ไปพาเด็กปวดฉี่กลับบ้าน
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
ไปเด็กปวดฉี่จะไปไหมเนี่ย ไปเลย เด็กปวดฉี่พาเด็กปวดฉี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
Kijk, een mannetje.
อันไหนลูก ให้ถึงบ้านแล้ว ไปรีบไปฉี่เลย ใครปวดฉี่ไปฉี่เลยลูก แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ จบไปแล้วอีกหนึ่งวันดีๆที่ Ardennen เนาะ บรรยากาศดีมากพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ